อันนี้ฟอกแค่รอบเดียวนะคะ ก็จะออกเป็นสีแบบนี้เลย งั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปทำสีนี้กันเลย เทา สวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ I am Diary ค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ แม่แอมนะคะก็จะมาย้อมผมนะคะ นี่ตอนนี้ผมแม่แอมคือเป็นผมสั้นเนอะ แล้วก็ผมแม่แอมเนี่ยก็คือจะดำมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ คือครั้งสุดท้ายที่ย้อมผมเนี่ยจำได้ว่าเมื่อสามปีที่แล้วนะคะ คือแล้วทุกครั้งที่ย้อมผมเนี่ยแม่แอมก็จะเป็นคนย้อมเอง แล้วพอย้อมเองเนี่ยสีที่ออกมามันก็เลยไม่ได้ดั่งใจอะนะคะ เอ่อ ทีนี้ก็เลยหยุดทำไป แล้ววันนี้นะคะ ก็คือช่วงนี้นะเห็นเขากำลังฮิตแบบผมทำสีอยู่เนาะ แม่แอมก็เริ่มเบื่อผมตัวเองที่เป็นแบบสีดำแบบนี้แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาย้อมสีผมนะ แต่ว่าวันนี้แม่แอมก็จะมีผู้ช่วยนะคะ เดี๋ยวน้องสาวก็จะมาย้อมให้นะคะ ตอนนี้นะแม่แอมก็ไปสั่งซื้อของมาเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนแรกที่เราจะทำวันนี้แม่แอมก็จะต้อง คือตอนนี้อย่างที่บอกผมแม่แอมเป็นสีดำเนาะ แม่แอมก็จะต้องทำการแบบว่า อืม ฟอกสีผมก่อน คือทุกครั้งอาจจะไม่เคยฟอกเลย ก็คือจะใช้สีที่อยากได้อะค่ะ ที่ทำอะ พอกลงไปเลย ไม่เคยย้อมเนาะ ไม่เคยกัดสีผม วันนี้เราก็จะกัดสีผมก่อนนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ นี่แม่แอมสั่งซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาเรียกว่า เอ่อ นิกาโอะนะคะ มันเป็น เอ่อ ครีมฟอกสี เอ่อ ครีมฟอกสีผมนะคะ แม็กไลท์นะคะ สูตรเพิ่มประสิทธิภาพนะ อันนี้แม่แอมใช้ที่สั่งมาเป็นไฮโดรเจนอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ค่ะ นี่นะ เป็นตัวนี้ แล้วเราจะมาทำในส่วนของตัวฟอกสีผมตัวนี้ก่อน ก็ตัวนี้ซื้อมาจากใน Shopee นะคะ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ รวมค่าส่งก็ประมาณอีก ยี่สิบสาม บาท ก็ตัวกล่องชุดนี้จ่ายไปประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ แล้วก็สีผมที่แม่แอมอยากได้ที่ผ่านๆมาเนาะ คืออยากได้เป็นสีแบบเทาๆ ช่วงนั้นก็จะเป็นสีควันบุหรี่เนาะที่อยากได้ วันนี้ก็เลยใช้มาเป็นสั่งตัวนี้มา เป็น เอ่อ Flashlight นะคะ โฟม hair color นะคะ สีน้ำตาลเทาเข้มนะคะ ก็เป็นหน้าน้องตุ๊กตาบายแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ทำออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นสีประมาณนี้เลย ซึ่งข้างกล่องเนี่ยเขาก็ระบุด้วยนะคะ เขาก็มีคำแนะนำมาด้วยถ้าผมของเราอะค่ะ อ่า ในถ้าเป็นผมแบบว่าสีดำพื้นอย่างสีดำแบบของแอมเนี่ย ถ้าทำออกมาโดยที่เราไม่กัดเนี่ย มันก็จะได้สีประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าผมที่เราทำสีมาแล้วประมาณหนึ่งอะนะคะ พอเราทำ เอ่อ ตัวเนี้ยสีเนี้ยลงไปนะ มันก็จะได้เป็นสีประมาณนี้เลย สีแบบน้องบายตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้แม่แอมก็สั่งมาจาก เอ่อ ท็อปออนไลน์นะคะ เอ่อ เขาลดราคาอยู่นะคะ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท อันนี้ไม่มีค่าจัดส่งด้วยนะคะ ส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องข้างในดูกันก่อนเลยนะกันนะคะ ว่าข้างในให้มามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตัวปั๊มหัวปั๊มนะคะ อันนี้เป็นแบบโฟมนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีชุดนี้นะคะ เป็นน้ำยาเนาะ แล้วก็เป็นในส่วนของ อ่า Flashlight Moisturizer Hair Mask นะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ที่เขาให้มาในกล่องนะคะ แล้วก็มีตัวสีนะคะ นี่ คาดว่าผมแม่แอมสั้นนะ ขวดเดียวกล่องเดียวแบบนี้น่าจะพอนะคะ แล้วก็มีนี่ด้วยถุงมือเนาะ แล้วก็วิธีการทำนะคะ อืม ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะ ว่าตอนที่ทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ นี่เราผสมอะไรอยู่คะ
อันนี้ผสมน้ำยากัดสีผมนะคะ ยี่ห้อ
นิกาโอะอ่ะฮะ
ใช้เป็น ไฮโดรเจนเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม ผสมไปในชามก่อนเนาะ อันนี้เราจะทำการกัดสีผมก่อนนะคะ นี่ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูทรงผม <laughs> ดูสีผมของคนทำนะคะ นี่ สวยไหม เขาทำเองด้วยนะคะเนี่ย อันนี้จะเป็นตัว
ตัวน้ำยาใช่
ครีมกัดใช่ไหม อืม
ในในเซตมันจะมีสองอันที่มาผสมกัน
มีสองขวด อืม นี้เราก็เริ่มฟอกสีผมกันก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราแบ่งผมกันก่อน
อือฮึ อันนี้เอาเสื้อกันฝนนะคะ มาใส่กันเอาไว้นะ เสื้อเราจะได้ไม่พังนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราลง เอ่อ น้ำยาฟอกสีผมไปแล้วนะคะ ลงหมดทั้งหัวแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปล้างนะ แล้วค่อยกลับมาดูสีอีกทีนึงนะคะ อันนี้นะคะ หลังจากที่เรา เอ่อ ฟอกสีผมนะคะ แล้วก็ก็จะได้สีมาประมาณนี้ก่อนนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เสมออยู่นะ ถ้ามีคนทำให้เรา <laughs> ถ้าเราทำเองก็อาจจะไม่ได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ฟอกแค่รอบเดียวนะคะ ก็จะออกเป็นสีแบบนี้เลย งั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปทำสีนี้กันเลย เทาเข้มน้องบายแบบนี้นะ อยากเห็นข้างหลัง
คือมันไม่ได้แบบว่า เป็นสีทอง
อือหือ
คือมันออก
มันก็อาจจะใกล้เคียงกับสีข้างกล่องเลยใช่ปะ
ใช่
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยยิ่งเห็นชัดเพราะอันนี้ลงอันแรก
หรอ นี่ก็เป็นสีที่เราล้างออกมาแล้วก็เป่าจนแห้งแล้วนะคะ ก็จะได้สีเป็นแบบนี้ สวยไหมคะช่าง
สวยค่ะ
หน้าสว่างขึ้นเลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อืม
ไม่ต้องแต่งหน้าเลย
ไม่ต้องแต่งหน้าเลย
อืม เขียนคิ้วแล้วออกจากบ้านได้เลย
ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวยค่ะ อันนี้ต้องขอบคุณช่างของเรานะคะ รับงานไหมคะช่าง
ไม่ค่ะ พอแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ สีมันก็จริงๆแนะนำให้ลงอีกรอบนึงประมาณหนึ่งสัปดาห์
อือหือ อืม
แต่ว่าผมไม่เสียนะ
อือหือใช่
ผมนุ่มเหมือนเดิม
ใช่ใช่ค่ะเนี่ย ตอนสระเนี่ยแล้วเออสระแชมพูสองครั้งเนาะเราก็ลงด้วย เอ่อทรีทเมนต์ที่เขาให้มานะคะ ผมก็นุ่มนะคะ คือตอนนี้มันรู้สึกว่ามันแห้งกว่าปกตินิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเสีย เนาะ
อืม
ถูกใจมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราวันนี้วันแรกเนาะ เดี๋ยวอีกประมาณสามวันเราค่อยกลับหลังจากสระรอบที่สองเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูสีอีกทีนึงเนาะ นี่นะคะก็เป็นสีผมนะคะที่แม่แอมนะคะทำมาแล้วหกวันนะคะ เราสระไปประมาณสามครั้งแล้วนะคะ เอ่อรู้สึกว่าสีผมมันจะสว่างนะคะ แล้วก็ชัดขึ้นนะคะนี่ เป็นไงบ้างคะ ส่วนตัวแม่แอมนะคะ ก็รู้สึกชอบนะคะ สีผมสีนี้ เพราะว่า เอ่อ ทำแล้วนะคะ รู้สึกว่าหน้าตัวเองเนี่ย ก็คือจะขาวแล้วก็สว่างขึ้นจริงๆนะคะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากลองทำสีนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ว่าแม่แอมก็ว่ามันก็ไม่ได้ยากเลยเนาะ เอ่อ แต่ว่าส่วนสำคัญก็คือเราอาจจะต้องทำการกัดสีผมก่อนนะคะ แล้วเราก็จะได้สีผมที่เราต้องการนะคะ เนี่ยแม่แอมก็กะว่าอาจจะต้องแบบลงสีเอาสีเดิมนะคะ เอ่อ มาลงซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ยังไงบ้างคะ ใช้ได้อยู่นะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้แม่แอมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย